สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับในตรงกับวันจันทร์นะครับที่ 10 แล้วนะฮะเดือนเมษายนนะฮะใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับวันนี้มีเรื่องงามยามดีครับหลายเรื่องกันนะฮะใครที่ตั้งใจจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับมีเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมเรียกว่าทำสวยทำหล่อนะฮะใครที่จะ เปลี่ยนสีผมนะครับหรือบางคนอาจจะรับเรียกว่าเทศกาลนะฮะอาจจะซื้อเสื้อผ้าใหม่นะครับหรือว่านำเสื้อผ้าใหม่มาใส่ก็ได้ครับบางคนก็ใช้ฤกษ์นี้ในการซื้อของใหม่ๆนะครับบางคนก็ตั้งใจอยากจะได้ของดีๆของที่ใส่แล้วมีเสน่ห์หรือว่าเป็นเครื่องประดับหรือว่าเป็นของสำคัญนะฮะก็ใช้ได้นะครับรวมถึงการคุยเจรจาติดต่อเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะบางคนยังทำงานอยู่นะฮะก็เอาจริงๆเขาหยุดวันที่เท่าไหร่นะ13เนาะประมาณนี้ครับ ก็นะครับก็ช่วงนี้ก็ยังทำงานกันอยู่ก็เรียกว่าทำเจรจาติดต่อต่อรองดีนะฮะค้าขายหรือว่าจะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆได้นะฮะบางคนก็ใช้ในการสมัครงานนะฮะบางคนก็ใช้ในการยิงแอดโฆษณานะครับหรือว่าทำการมงคลนะครับได้หลากหลาย เกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถด้วยก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการ ขอพรนะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอความเมตตายื่นเอกสารสำคัญก็ได้นะฮะนี่แหละเนาะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่คลิปนะครับมันมีอยู่ นี่นะฮะจัดอันดับผมจัดอันดับ5ราศีนะฮะ ที่ เมษาเนี่ยนะครับก็คือจะสงกรานต์นี้เป็นต้นไปนะฮะ ใช้เงินดุเดือดที่สุดครับนี่เลยฮะ5ราศีครับคือเมษาก็คือเดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะเอาจริงๆคือตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้วนะครับ ใครที่อยู่5ราศีนะครับผมจัดอันดับเลยนะฮะอันดับ5ก็ใช้เงินพอสมควร4ใช้เงินเริ่มเยอะขึ้นและชั้น3โอ้โหใช้เงิน กระหน่ำกระจาย2แบบแทบจะที่สุดนะฮะอันดับ1ไหลทุกวันนะฮะหรือว่าจ่ายทีกระจายกระเจิงนะครับนี่แต่ว่าไม่ใช่ว่าทั้ง5ราศีเนี้ยจะเงินช็อตแล้วก็ใช้ไม่ได้ไม่ครับ มันเป็นรายจ่ายนะฮะเราไม่ได้พูดถึงว่ารายรับเข้าไหมรายรับเข้านะฮะมีหลายราศีเลยที่รายรับเข้าเยอะนะครับเพียงแต่ว่ามันจะตกใจหน่อยที่โอ้โหทำไมรายจ่ายเยอะจังนะฮะหรือว่ามันจะใช้เงินเดือนเงินเก็บอะไรก็ตามเอามาหมุนเอามาใช้เยอะเป็นพิเศษครับฉะนั้นก็ ให้เตรียมความพร้อมนิดหนึ่งฮะยังพอมีเวลาเหลือนะฮะใครที่ฟังคลิปนี้และยังไม่หมดเดือนนะครับคุณสามารถเซฟ รายรับที่เข้ามาแล้วก็ล็อกเอาไว้นะครับแล้วจะต้องซื้อใช้จ่ายอะไร ในช่วงเทศกาลจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับก็จะได้แบบผ่อนๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเบาๆนิดนึงมันก็จะได้ไม่เครียดนะครับเดี๋ยวมันจะตกใจซะว่าโอเค มันจะอยู่รอดปลอดภัยถึงสิ้นเดือนไหมอะไรนะครับเพราะฉะนั้นลองเข้าไปดู5ราศีเนี้ยถ้าใครอยู่ในข่าย5ราศีนี้นะครับให้รู้ว่า รายจ่ายปุบปับฉับพลันมันจะออกมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ได้เตรียมความพร้อมล่วงหน้าไว้นะครับโอเคเนาะ โอเคครับต่อมาแล้วก็เลขและสีมงคลเดี๋ยวลืมนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีครับคือเลข9เลยนะฮะเลขต่อมาคือเลข5นะครับเลขต่อมาครับคือเลข3นะฮะเลขสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีคือเลข8นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับคือเลข1นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับวันนี้จัดไปเลยนะฮะสีแรกคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาครับคือสีน้ำเงินนะครับสีต่อมาฮะ คือสีขาวนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีครับคือสีชมพูนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีแดงนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆรู้ไหม ในอดีตนะฮะผมจะเล่าให้ฟังมันเคยมีนะครับคุณคิดว่า สัตว์ในโลกเราเนี่ยนะฮะ อะไรสัตว์ชนิดไหนที่โหดร้ายนะครับน่ากลัวที่สุด บางคนลองนึกนะฮะให้เวลา3วินาทีครับ1 2 3นะฮะ มนุษย์เราเนี่ยฮะร้ายกลัวน่ากลัวที่สุดครับอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะฮะ มันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้เรื่องจริงเลยนะสมัยนู่นนะครับสมัยสงครามนโปเลียนนะฮะฝรั่งเศสนู่นนะครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งคือมีเรือของฝรั่งเศสฮะเขาอับปางเขาฝรั่งเศสช่วงนั้นคือรบกับอังกฤษนะฮะแล้วเขาอับปางแถวท่าเรือเล็กๆนะครับแถวใกล้ๆอังกฤษนะฮะแถวเมืองฮารีพูลนะฮะฮารีพูลนี่คืออยู่แถวอีสานของอังกฤษนี่แหละนะครับปรากฏว่าชาวบ้านเขาก็เข้าไปในเรือ ปรากฏว่าคนนะฮะในเรือตายหมดเลยหรืออยู่สัตว์ชนิดเดียวนะครับที่ไม่ตายคือลิงนะฮะลิงนี่แหละนะครับเขาก็เลยจับเจ้าลิงมานะฮะแล้วมาสอบสวนแปลกไหมมาสอบสวนเนี่ยนะพยายามคุยกับลิงนะฮะคุยไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เลย ตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าลิงตัวเนี้ย มันคือสายลับฝรั่งเศสนะครับนี่พอมีใครสักคนหนึ่งตั้งตัวว่าเป็นผู้ที่คุยกับลิงรู้เรื่องนะฮะแล้วก็บอกว่าลิงตัวนี้คือสายลับฝรั่งเศสนะครับทั้งชาวบ้านทั้งหมดนะฮะเขาก็เชื่อทันทีเลยนะเฮโลกันบอกว่า ต้องพิพากษานะฮะปรากฏว่าขึ้นศาลและศาลพิพากษาต้องแขวนคอนะครับ แบบนี้เลยนะ สุดท้ายก็มาแขวนคอที่จัตุรัสนะครับกลางเมืองหาที่ฮาริพูลนะครับเลยกลายเป็นว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลังจากนั้นมาครับมาจนถึงเวลาก็ล่วงเลยไปนะฮะเขาก็เลยนึกถึงนะฮะว่าเจ้าลิงตัวนี้เหมือนกับแพะรับบาปนะครับมันก็คงคุยไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะแต่ถูกคนเฮโลในยุคนั้นนะครับมีความเชื่อใครสักคนหนึ่งเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะฮะและพอเป็นผู้ที่พอจะกว้างขวางนะครับ ชี้นำว่าตัวนี้นะครับไม่ถูกต้องคนก็เลยเฮโลเชื่อตามนั้นนะฮะก็เลยกลายเป็นเจ้าลิงนะฮะถูกแขวนคอซะงั้นนะครับเนี่ยมันมีเหตุการณ์แปลกๆเพราะฉะนั้นมนุษย์เรานี่น่ากลัวเนาะใครสักคนหนึ่งที่ชี้ว่าสิ่งนี้ไม่ถูกแล้วทุกคนที่เชื่อหรือว่าเป็นคนที่นับถือเนี่ยเขาก็จะเฮโลเชื่อกันนะครับแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับประมาณนี้กันเยอะนะครับในแต่ละยุคมันก็มีแบบนี้ครับมาจนถึงปัจจุบันก็มีประมาณนี้ด้วยนะครับก็ระมัดระวังนะเวลาบางทีมันก็สอนให้เรารู้ว่าบางทีใครที่ มีข่าวอะไรเข้ามานะฮะก็ฟังหูให้หูนะฮะอย่าเพิ่งรีบเชื่อทันทีฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่เราถูกใจไม่ถูกใจนะครับพูดอะไรขึ้นมาเราก็ต้องฟังหูให้หูนะฮะประมาณนี้ครับโอเคครับแต่ผมลืมอย่างนะครับมันมีคลิปหนึ่งนะฮะ เรื่องของ2ราศีดาวศุกร์ย้ายครับดาวศุกร์เขาย้ายเมื่อวันที่8นะครับที่ผ่านมานะฮะเนี่ยมี2ราศีที่มีโชคลาภนะครับดวงความรักเด่นนะฮะช่วงนี้เสน่ห์แรงมากนะครับนี่มีโชคลาภความรักเด่นเสน่ห์แรงเนี่ยเขาว่าเสน่ห์ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องของความรักความใคร่อย่างเดียวนะครับบางทีมันใช้ในเรื่องของการคุยโน้มน้าวใจคนได้นะฮะใครที่เป็นเซลล์ใครที่อยากคุยให้คนแบบเชื่อถือเรานะฮะหรือโน้มน้าวใจใครหรือว่าจะให้คนเขาซื้อของของเราอะไรก็ตามนะครับหรือว่าจะไปยื่นเอกสารทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคนช่วงนี้ถ้าใช้2ราศีนะครับจะสำเร็จนะครับในการคุยเจรจาติดต่อต่อรองโน้มน้าวใจใครขอยืมตังขอตังนะฮะบอกแฟนขอนู่นซื้อนู่นซื้อนี่ให้หน่อยอะไรครับคือเอาเลยนะครับเนี่ยเป็นช่วงนี้มีเสน่ห์แบบนี้นั่นเองนะฮะมันมีคำถามหนึ่งนะฮะเพื่อนๆถามมาช่วงนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าอาจจะใกล้ช่วงเทศกาลนะฮะชอบถามว่า จะไหว้พระไหว้เทพขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอพรเทวดาเลยนะฮะจุดธูปกี่ดอกนะฮะเคยได้ยินไหมผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยอ่านอาจจะเคยฟังคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็มีเรื่องเล่านะครับ ในสมัยพุทธกาลนะฮะ ในสมัยตอนที่องค์พระพุทธเจ้านะฮะใกล้จะปรินิพพานนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีทั้งเทวดานะครับทั้งคนทั่วไปทั้งกษัตริย์ทั้งอะไรก็ตามนะครับก็เดินทางมาแล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนนะครับหรือว่าเครื่องกำยานเครื่องหอมทุกอย่างนะฮะมาสักการะบูชานะครับพระเจ้าเขาก็เลย บอกกับพระอานนท์นะฮะว่า เนี่ยเขาเรียกอามิสบูชาอามิสบูชาครับหมายถึงเรื่องของการบูชาด้วยสิ่งของต่างๆนานานะฮะพระเจ้าบอกว่าการบูชานะครับพุทธบริษัททั้ง4การบูชาด้วยเครื่องหอมนะฮะไม่ว่าดอกไม้ธูปเทียนนะครับหรือว่าเครื่องใดๆก็ตามอาหารข้าวหวานอะไรก็ตามนะครับ เนี่ยถือว่าไม่ใช่การบูชาตถาคตนะฮะโดยแท้จริงนะการบูชาพระพุทธเจ้าหรือตถาคตโดยแท้จริงนะฮะคือการบูชาด้วยการปฏิบัตินะครับสิ่งที่สอนหรือธรรมะนะครับที่ได้ออกกฎแล้วก็วางไว้นะครับหรือว่าได้สั่งได้สอนตามที่เราอาจจะเคยได้ร่ำเรียนอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยครับเรียกว่าการบูชาที่แท้จริงนะฮะฉะนั้นก็มีเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับแต่ถ้าตามความเชื่อมันก็มีนะเพราะว่า คนเราก็มีความเชื่อนะครับเรื่องของการไหว้นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะฮะก็มีคำตอบเหมือนกันนะครับเรื่องความเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อที่ตกทอดกันมานะครับอันนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าสอนนะฮะแต่ว่ามีความเชื่อยกตัวอย่างครับการที่จะ ไหว้รุกขเทวดานะครับไหว้ศาลนะครับจะเป็นศาลพระภูมินะฮะหรือจะขอพรนะฮะส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะใช้ธูปนะครับ9ดอกนะฮะอาจจะเคยได้ยินนะ9ดอกอะไรก็9 9 9 9หน้าคือถ้าเป็น9ดอกเนี่ยถ้าตามหลักก็จะไหว้รุกขเทวดาครับเจ้าป่าเจ้าเขานะฮะหรือว่าเป็นศาลพระภูมิก็ได้นะครับมันก็จะมีนะฮะแล้วก็มีอย่างครับ11ดอกนะฮะจริงๆมันมีทั้ง1ดอก2ดอกครับแต่เอา11ดอกนะฮะที่เขาใช้โดยทั่วๆไปนะครับก็เรียกว่าจะเป็นการบูชาเทวดานะครับชั้นสูงนะฮะเทวดาเทพเทวดาชั้นสูงนะครับก็เหนือ ชั้นจตุมหาราชิกานะครับเนี่ยขึ้นไปนะฮะเทวดาชั้นสูงก็ใช้11ดอกถ้าคุณจะไหว้หรือถ้าจะขอพรนะฮะ หรือจะทำอะไรก็ตามนะครับนี่ก็ใช้11ดอกครับแล้วก็มี16ดอกนะฮะ16ดอกเนี่ยเขาก็นับถึง16ชั้นฟ้านะฮะก็มีชั้นของเทวดานะครับก็จะไหว้ทุกชั้นเลยนะฮะก็ใช้16ดอกอะไรอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินนะ16ดอกนะครับ16ชั้น16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน32ชั้นพรหมอะไรนี้นะครับหรือว่าไหว้พระพรหมนะครับก็ได้นะฮะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะฮะจริงๆมีเยอะเป็นยัน108ดอกเลยแต่เอาหลักๆอีกสักอันนะครับคือ19ดอกนะฮะ19ดอกนี่เขาไว้สำหรับเทพเทวดานะฮะเรียกว่าทุกทิศทางนะฮะก็บอกทั้ง10ทิศนะสมัยก่อนก็มีทิศและมี8ทิศมี10ทิศนะฮะมันก็จะซอยถี่ไปหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าอยากไหว้เทวดาขอพรนะครับอะไรก็ตามเนาะแบบ ทั้งระนาบ ทั้งหมดนะฮะไปแผ่ไพศาลนะครับทั่วทั้งโลกนะฮะก็ใช้19ดอกนะฮะอันนี้คือเรื่องความเชื่อนะก็เอามาเล่าให้ฟังครับมันเป็นข้อมูลนะฮะแต่ยุคปัจจุบันคนเขาก็จุดธูปน้อยลงนะครับเพราะเขาเชื่อว่ากลิ่นธูปหรือควันธูปเนี่ยมันมีผลต่อปอดของคนนะครับแล้วก็มีผลต่อระบบสมองนะครับฉะนั้นถ้าจะจุดอะไรก็ตามก็พยายามนะฮะเลี่ยงจุดได้ก็โอเคไม่เป็นไรครับแต่ถ้าจำเป็นต้องจุดก็ พยายามดอกสั้นๆก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องดอกยาวนะครับดอกยาวสมัยก่อนเขาใช้เพราะว่าอากาศทั่วๆไปแล้วก็มลพิษไม่ได้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเอายุคปัจจุบันถ้าจะจุดก็จุดดอกสั้นๆได้นะครับไม่จำเป็นว่าดอกยาวได้บุญเยอะดอกสั้นได้บุญน้อยไม่ฮะแค่จุดปุ๊บนะครับฟุบเลยก็โอเคนะครับตามนี้เนาะโอเคนะครับก็เราเล่าแล้วก็เอามาข้อมูลมาบอกให้ฟังนะครับโอเคเนาะ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านที่ได้พบเจอกันนะครับแล้วก็ทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมก็จะหา ทั้งสาระบ้างนะครับไร้สาระบ้างนะฮะมาคุยกันนะครับในช่วงต้นนะครับทุกๆวันนะฮะเพราะว่า เราก็จะมาดูดวงอย่างเดียวคุณก็ลากใครที่อยากดูดวงอย่างเดียวครับคุณลากยาวนะฮะมาถึงประมาณสักนาทีที่10หรืออะไรเศษๆนะฮะก็ได้ดูดวงราศีของท่านแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ว่างๆนะฟังใครสักคนบ่นหน่อยก็เริ่มดูตั้งแต่นาทีแรกได้นะฮะโอเคนะเราถือว่าเราเหมือนเป็นเพื่อนกันนะฮะมาเจอกันทุกๆวันคุณทำงานเลิกงานเสร็จก็มาฟังอะไรทั่วๆไปนะฮะมีอะไรที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ก็ลองคัดกรองออกไปนะครับไปแล้วฮะดูดวง12ราศีต่อครับ ชาวราศีมังกรกุมมีครับเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้กิจกรรมภารกิจครับมีความคืบหน้าไปในทางที่เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับดาวพระจันทร์นะฮะวันนี้โคจรเป็นลาภะโชคลาภนะครับพระจันทร์มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคนช่วยเหลือการ take care ดูแลบริการการขอความช่วยเหลือจากใครหรือว่าการที่ไปปฏิสัมพันธ์บางทีวันนี้ต้องติดต่องานคุยอะไรกับใครครับโอเควันนี้ จะว่าราบรื่นไหมก็ไม่ถึงกับราบรื่นแต่สำเร็จไหมสำเร็จนะครับหรือมีคนอำนวยความสะดวกบางเรื่องให้นะครับแปลว่าเนี้ยถ้าเรื่องงานจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ถ้าใครที่มีภารกิจสำคัญนะฮะ อยู่ๆมันมีงานเร่งงานด่วนเข้ามาเฉยเลยนะครับ ถ้าใครคิดว่า เดี๋ยวปีใหม่สัปดาห์เรื่องสงกรานต์เนาะ สบายและชิลๆนะฮะไม่ชิลนะอยู่ๆก็มีเรื่องอะไรวุ่นๆมาเฉยนะครับฉะนั้นก็ เตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับมันมีเหตุให้ต้องรีบแก้ปัญหาหรือว่าต้อง เจรจาเรื่องปุบปับฉับพลันหรือมีอะไรที่เร่งด่วนนะครับโอเคนะครับรีบเคลียร์งานให้จบนะครับมันมีงานแทรกงานด่วนเข้ามาเดี๋ยวมันจะต้องกินเวลาในช่วงวันต่อไปแล้วมันจะ เริ่มร้อนใจนะครับ รีบกินรีบเคลียร์ รีบจัดการรีบแก้ปัญหารีบเจรจานะฮะนี่แหละ สิ่งที่จะให้ทำในช่วงวันสองวันนี้นะครับเนี่ยแล้วมันจะโล่งโปร่งใจสบายใจนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของการเงินนะฮะ ระยะนี้ท่านที่แบบ ต้องการเงินนะฮะทุกคนต้องการหมดแหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องเดือดร้อนอะไรที่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วช่วงที่ถ้ามันช็อตๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายจะมีทางแก้ทางออกนะครับมีตัวช่วยนะครับเดี๋ยวไอเดียมันจะปิ้งขึ้นมาเองนะฮะแต่ถ้าใครค้าขายนะครับวันนี้ขายดีนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรพิเศษพิเศษได้ครับแต่ว่าต้องบอกว่ามันอาจจะ ขายดีครึ่งวันนะฮะและอีกครึ่งวันจะดูเงียบๆนะครับมันไม่ได้แบบขายดีทั้งวันนะครับ ฉะนั้นก็ทำอารมณ์นิดนึงนะครับมันจะเป็นช่วงๆไปมากกว่านะครับมันไม่แบบโอ้มาเรื่อยๆไม่ครับมันจะประมาณแบบฮับๆนะครับครึ่งดีครึ่งเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะแล้วก็ถ้าซื้อของนะครับวันนี้ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามวันนี้สำเร็จนะครับถ้าคุณจะต้องทำอะไรธุรกิจธุรกรรมนะครับจะเป็นนายหน้าหรือเจรจาหรือนัดลูกค้านะครับวันนี้ผลงานนะครับเป็นที่น่าพอใจนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ ความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดนะฮะมีเสน่ห์นะเสน่ห์มากเลยคนที่โสดนี่ค่อนข้างจะลงตัวอย่างครับในช่วงนี้คือแบบคุยกับใครเขาแล้วเขาก็รู้สึกดีกับเรานึกออกไหมฮะแล้วบางที หยิบยื่นนะครับสิ่งดีๆให้เขาเขาก็จะมีเมตตานะหรือว่าจะส่งสัญญาณดีๆกลับมานะครับก็เรียกว่าโอกาสที่จะกลายเป็นพัฒนาจากเพื่อนเรื่องเป็นความผูกพันมากกว่าเพื่อนนะครับก็มีแล้วนะครับกลายเป็นเพื่อนนะฮะต่อมาเรื่องของคนที่โสดอยู่นะครับในช่วงนี้เตือนนิดนึงนะฮะคุณจะคุยกับใครก็ตามระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับส่วนคนที่มีคู่เป็นแฟนแล้วนะครับความรักวันนี้ก็ เรียกว่าเขาจะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาให้กับเราได้แต่ช่วงนี้ก็ระวังเขาป่วยแค่ไม่สบายหรือว่าเขามีเรื่องร้อนใจนะครับบางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกอะไรกับเรานะฮะแต่ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจร้อนใจอยู่เนาะ สุขภาพร่างกายครับปวดหัวนะครับร้อนในก็เรียกความดันนะครับแล้วก็ระยะนี้ระวังคันตามเนื้อตัวครับส่วนท่านที่ในวัยสวครับมันมีเรื่องของการอักเสบตามร่างกายนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของปวดฟันเสียวฟันมีปัญหาเรื่องช่องปากนะครับระมัดระวังเรื่องของการเคี้ยวหรือว่าฟันกัดกระพุ้งแก้มร้อนในอะไรด้วยนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับราศีกุมนะฮะวันนี้เรื่องของ เสน่ห์นะฮะโอเคเสน่ห์ก็เรียกว่าจุดเด่นครับวันนี้คนราศีกุมเนี่ยจุดเด่นช่วงนี้คือคำพูดวาจาการติดต่อการต่อรองหรือว่าปากง่ายๆคือปากครับช่วงนี้มีดวงการคุยเรื่องสำคัญแก้ปัญหาต่างๆนานาด้วยปากด้วยตัวเองนะครับสำเร็จหรือว่าไอเดียช่วงนี้ดีนะครับช่วงนี้ไหวพริบดีมากเลยนะครับแล้วก็ มันมีอารมณ์อย่างคือเบื่อๆอยากๆนะครับข้อจะผมไม่เรียกว่าข้อเสียนะผมว่ามันเป็นอารมณ์บางช่วงแต่ว่าเผอิญช่วงนี้มันจะเบื่อๆอยากๆนะครับ มีอยากทำงานสักพักหนึ่งก็โอ้ยเบื่อเลยครับคืออารมณ์มันจะสวิงนะครับมันทำงานได้ไม่ได้ขยันทั้งวันนะครับ บางคนถามว่ามีด้วยเหรอขยันทั้งวันมีนะฮะมีเยอะด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเราวันนี้มันจะเบื่อๆอยากๆฉะนั้นระมัดระวังอารมณ์หน่อยนะครับแล้วก็ ระวังงานมันหลุดนะครับเพราะว่าอารมณ์ที่มันตอนเบื่อๆอยากๆเนี่ยบางทีสมาธิไม่มีนะฮะแล้วระหว่างนั้นก็ทำงานนึงก็หลุดได้ครับฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ต้องระวังคืองานหลุดตกหล่นครับดาวพุธเจอราหูนะครับมันคืองานหลุดตกหล่นหลงลืมนะครับเอกสารไฟล์ไม่ได้ก๊อปปี้อะไรพวกนี้ครับฉะนั้นเรามาระวังคอย backup หรือว่าคอยสำรองข้อมูลด้วยนะครับหรือว่าอีกอย่างถ้าสมมติว่าต้องคุยเจรจาอะไรกับใครระวัง ลืมเอกสารหรือว่าคุยแล้ว เข้าใจไม่ตรงกันนะครับพยายามหาบทสรุปให้ได้ในการสนทนาจากนี้ไปทุกครั้งนะครับหาทางออกนะอย่าไปพาเข้าทางตันนะครับโอเคนะแล้วก็ต่อมาครับในช่วงนี้คนราศีกุมเรื่องของการเงินนะฮะ มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการกินนะฮะกินแหลกเลยจริงๆคนราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่ทานเก่งนะฮะแล้วก็หาของกินอร่อยนะครับนี่แหละแล้วก็ช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของใครที่เดือดร้อนใจไม่สบายกายใจนะครับจุยก็จะมีมาปรึกษาราศีกุมกุมจะเป็นที่ปรึกษา ให้กับคนรอบข้างได้เสมอแล้วก็ช่วยเขาคลายกังวลได้เสมอเหมือนกันนะครับตามกำลังของเรานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะรู้สึกว่า ทำไมมีแต่คนมาเล่าเรื่องอะไรโอ้เหนื่อยนะครับคุณจะเหนื่อยกับการฟังหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรทำใจนิดนึงนะฮะ แล้วก็นะครับแปลว่าทุกอย่างไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องส่วนตัวนะปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องก็ตามช่วงนี้คุณจะรับรู้เรื่องราวนี้เยอะเป็นพิเศษแล้วมันถ้าคุณแบบจิตตกเนี่ย คุณจะเครียดนะครับฉะนั้นบางทีเราต้องหาวิธีรีแลกซ์ อยู่ใกล้กับคนที่คุณสบายใจคุยกับคนที่ถูกใจ หรือว่าทำอะไรที่เราสบายใจอะไรก็ว่าไปนะครับในช่วงที่คุณต้องหาวิธี entertain ชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับโอเคฮะมาดูเรื่องของความรักครับช่วงนี้ถ้าโสดเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์การพูดคุยใกล้ชิดกับใครเขาจะรู้สึกดีแล้วก็ชอบเรานะครับโสดที่ดีมากเลยแหละส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความรักคนนี้ก็เป็นวันที่ยังเด่นอยู่นะครับการคุยหรือว่ารู้สึกสนิทกับใครนะครับดาวอาทิตย์คือดาวคู่ครองคนรักอยู่คู่กับดาวพฤหัสครับเขายังสามารถช่วยเหลือเรื่องต่างๆนานาที่เราแบบอยากให้ช่วยก็ยังช่วยได้ครับช่วงนี้คุณต้องรีบตักตวงเลยนะคุณจะคุยเรื่องสำคัญคุณจะให้แฟนช่วยเหลือหรือซื้ออะไรให้ช่วงนี้คุยได้ครับ แนวโน้มนะครับจะสำเร็จนะครับหรืออย่างน้อยอาจจะไม่ได้แบบสำเร็จครั้งแรกแต่ว่า คุยทู่ซีไปหน่อยสุดท้ายสำเร็จนะครับนี่แหละมันต้องใช้พยายามมากกว่า1ครั้งนะฮะแล้วก็ร่างกายครับระยะนี้คือปวดหัวครับไมเกรนนะครับวิงเวียนศีรษะท่านอยู่ในวัยสวครับมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องหัวเข่านะครับพวกข้อทั้งหลายแล้วก็ระยะนี้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องปากครับกัดลิ้นกับพุ้งแก้มตัวเองครับร้อนใน แล้วก็เจ็บคออะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นร่างกายดูแลดีๆนะครับต่อมาคนราศีมีนนะฮะกิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ มันมีอะไรให้ทำหลากหลายอย่างครับวันนี้ดาวพระจันทร์นะฮะโคจรราศีมีนครับโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพสุภะนะครับฉะนั้นระยะนี้ครับเป็นระยะที่ทำอะไรก็ตามมีคนช่วยเหลือนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนช่วยเหลือมีแล้วก็ ลูกน้องบริวารนะครับจะทำให้คุณมีความสุขหรือว่าแก้ปัญหาให้คุณได้นะครับแล้วก็ระยะนี้ มันมีโอกาสที่จะมีโชคฟลุกๆนะครับนี่เขาว่าโชคในที่นี้อย่าเพิ่งมองว่าเป็นลอตเตอรี่อย่างเดียวบางทีโชคจากการเจรจาต่อรองสำเร็จ โชคจากการรอฟังข่าวแล้วได้ข่าวดีโอเคโชคจากมีลาภนะครับลาภปากนะฮะหรือว่ามีคนพาไปทานหรือได้ทานของอร่อยชื่นใจจังเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาครับทำให้เราใจฟูจะเล็กจะน้อยแล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนด้วยแต่อย่างน้อยก็มีเรื่องดีๆเข้ามาทำให้เราชื่นใจนะครับโอเคนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเงินนะครับในระยะนี้จุดเด่นคือถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินทองจะหมุนเงินได้นะครับแต่ผมเตือน <coughs> นิดนึงครับเรื่องของการงานนะครับ ระวังเรื่องของงานหลุดตกหล่นหรือว่าคนใกล้ตัวไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานนะครับใจเขาอาจจะลอยไปกำลังสาดน้ำอยู่นะครับในใจเขากำลังสาดน้ำสงกรานต์อยู่นะครับแต่ตัวเขายังนั่งประชุมอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะนั่งลุกลี้ลุกลนนะครับยิ้มปริ่มปริ่มนะฮะเขาเพราะใจเขากำลังสาดน้ำนะครับแปลว่าระวังคนใกล้ตัว ไม่มีสมาธิในการทำงานนะครับเรื่องของเรื่องและทำให้งานผิดพลาดแล้วก็เสียหายนะครับ <coughs> แล้วก็เราก็ต้องไปช่วยเหลือแล้วแก้ไขนะครับ นี่หลักๆประมาณนี้นะครับ ประการต่อมาครับพื้นดวงนะครับในช่วงนี้ถ้าใครที่ จะบอกว่าถ้าเดือดร้อนนะครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามครับโอกาสที่จะ แก้ปัญหาได้มีนะครับแล้วก็ <coughs> เสียงหาย ต้องดื่มน้ำ <coughs> มาละ อย่างนี้ครับคุณนี้ถ้าคนราศีมีนครับเรื่องของการเงินครับถ้าเดือดร้อนติดติดขัดขัดอะไรก็ตามจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะครับต่อมานะฮะเรื่องของความรักบ้างนะฮะบางคนเขารอความรัก แต่บางคนไม่เอาเลยนะบางคนความรักไม่เอาเลย ความรักราศีมีนครับวันนี้คนที่โสดนะครับ มีเสน่ห์ แรงเสน่ห์แรงมากเลยนะครับช่วงนี้ถ้าสไตล์การผมพูดเสมอฮะสไตล์การจีบคนนะครับในช่วงนี้ต้องเป็นสไตล์ของความเป็นผู้ใหญ่นะครับสไตล์ของการที่คุยแล้วรู้สึกว่ามีวุฒิภาวะสูงนะครับเราจะจีบติดนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความรักนะครับคุณไม่ต้องมาสไตล์ไหนนะฮะคุณอยู่กับแฟนนะฮะก็คุยปกติเลยครับแต่ว่าก็เรียกว่าคุยดีๆนะฮะแล้วก็พยายามช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันนะครับเอาใจใส่ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้มุมดาวความเรียกว่าคู่ครองของคนราศีมีนครับเจอเรื่องหนักๆเยอะนะครับ แล้วก็มีปัญหาคือดาวพุธนะคือดาวประจำตัวของแฟนคุณนะครับแล้วก็อยู่คู่กับดาวราหูครับบางทีก็อาจจะเจอศัตรูในที่ทำงานหรือมีปัญหาต้องแก้ไขอะไรเยอะแยะหมดนะครับฉะนั้นช่วงนี้เติมพลังให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับสุขภาพร่างกายตัวเราครับช่วงนี้มี ปวดหัวร้อนในกรดไหลย้อนถ้าอยู่ในวัยสวครับมีการจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็วิงเวียนศีรษะนะครับระมัดระวังร่างกายกันด้วยเนอะ ต่อมาครับคนราศีมังกรนะฮะวันนี้เสน่ห์ราศีมังกรเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีลายๆเข้าไว้ครับลายๆไว้แล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าอันนี้อยู่ที่ปากนะครับกิจกรรมภารกิจที่ทำมันมีความคืบหน้าไปทางที่ดีขึ้นนะถ้าใครที่แบบตั้งใจอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษครับทำได้นะฮะมีโอกาสที่ทำแล้วสำเร็จด้วยแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาเจรจาต่อรองเรื่องต่างๆวันนี้ดีนะฮะวันนี้คนราศีมังกรหลายอย่างที่เราอยากทำได้แต่ว่ามันจะมีเหตุให้เปลี่ยนแผนงานปุบปับฉับพลันอยู่บ้างแล้วก็อีกอย่างช่วงนี้คุณกำลังจะเตรียมความพร้อมในการวางแผนชีวิตบางอย่างนะครับก็ทำได้ครับช่วงนี้ทำงานเชิงรุกได้นะครับคุณอยากรุกอยากจะคุยเจรจาต่อรองจะตัดสินใจเรื่องสำคัญทำได้นะครับโอเคนะ ต่อมาครับ ราศีกุมนะฮะ เสน่ห์นะครับราศีกุมวันนี้เสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสบายๆนะครับเสื้อแบบสบายๆนะครับตัวไหนลองเปิดในตู้เสื้อผ้าดูนะครับดูตัวไหนที่มันดูสบายๆนะครับนี่แหละนะครับรีแลกซ์สบายๆแต่ก็ดูกาลเทศะด้วยครับบางที ใส่ สูทผูกไทแบบตัวสบายๆของเราก็มีนะครับมาดูต่อนะครับในช่วงนี้ถ้าใครที่เดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักนะครับมันจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะครับหนึ่งในนั้นคือหนึ่งแฟนช่วยเหลือนะครับหรือคนที่คุณรักคนที่คุณเคารพคนที่คุณผูกพันนะครับจะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาได้แล้วข้อ2ครับระยะนี้มันมีอย่างนะถ้าใครที่แบบเดือดร้อนอยู่นะฮะ มันจะมีตัวช่วยหรือมีทางแก้ทางออกเสมอไม่ต้องกลัวครับผมเชื่อว่าถ้าคุณกำลังกังวล หรือว่า กังวลใจนะครับเรื่องต่างๆนานาเดี๋ยวมีทางแก้ทางออกนะครับไม่ต้องกลัวเนาะ ประการนี้ครับเดี๋ยวช่วงนี้เจรจาเรื่องเงินทองสำเร็จนะครับแต่ว่าระวังเรื่องของการเปลี่ยนแผนในการเดินทางเล็กน้อยบางคนอาจจะตั้งใจจะไปแล้วอยู่ๆก็ถูกเบรกนะครับหรือว่า มีการนัดหมายแล้วถูกเลื่อนเวลาอะไรอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะเดินทางแล้วรถติดเปลี่ยนทางดีกว่าคือมันจะเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนแผนปุบปับฉับพลันแผนเฉพาะหน้ามันจะเกิดขึ้นวันนี้นะครับแล้วก็เป็นแผนที่ทำแล้วสำเร็จได้ดีด้วยดีด้วยนะครับโอเค ต่อมาครับราศี มีนนะฮะ เสน่ห์ราศีมีนครับเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นนะครับสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจที่ทำนะครับก็มีความคืบหน้าเอาจริงไปในทางที่ดีขึ้นนะฮะการจัดการเรื่องสำคัญสำเร็จมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาเจรจาเรื่องยากๆก็ง่ายความรักก็โดดเด่นดีแต่ว่าช่วงนี้แฟนมีปัญหาส่วนตัวหน่อยพยายามให้กำลังใจเขาเยอะหน่อยช่วงนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องของเงินทองหรือว่าเรื่องของอะไรก็ตามช่วงนี้มันจะมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับช่วงนี้ดาวยังดีอยู่นะครับแต่ว่าผมห่วงเรื่องหนึ่งคือระวังเรื่องเงินนะครับมันกำลังจะมีคนหลอกหรือคนยืมหรือคนจะมากู้หรือคนจะมา ใช้เงินคุณนะฮะทางใดทางหนึ่งนะครับเตรียมความพร้อมนิดนึงแล้วกันเนาะว่าช่วงนี้อาจจะมี รายจ่ายพิเศษหรือว่ามีเงินที่กำลังจะออกแบบปูปรับฉับพลันด้วยนะครับโอเคนะฮะ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ฟังช่วงกลางคืนขอให้หลับสบายหลับฝันดีครับส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นฮะขอให้เดินทางปลอดภัยคิดสิ่งใดสำเร็จมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็เรื่องยากๆขอให้ง่ายนะครับแล้วก็ใครที่ตั้งใจทำอะไรที่พิเศษพิเศษในวันนี้ครับก็ขอให้สำเร็จนะโอเคครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับเป็นกำลังใจให้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะฮะผมรอที่เดิมตลอดเวลานะฮะแล้วก็ดูแลร่างกายตัวเราคนใกล้ชิดเราเป็นพิเศษด้วยครับสวัสดีครับ